สิบเจ็ดมีแต่จะคุกคุกคุกทั้งนั้นเลยเอ้ยสักสิบเซนเนี่ยมาจีบได้ไหม สักสักสามขวบไปได้ไหมเพ่เพ่ ขอตั้งหน่อยอะไรเงี้ยได้ไหม
ได้ไหมคะ <chuckles> ชอบกินกะเพราหมูสับเหรอ
ชอบกินกะเพราหนูไหมอะเอาเงี้ย
เอ่อชอบกินทุกอย่างแล้วถ้ามีหนูอะ ถ้ามีหนูไปกินด้วยอะ
ว้า ว จะต้องเขินไหมเนี่ย
อ่ะก็ประมาณนี้ก็วันนี้ได้ ไอ้แจ็ค แจ็ค โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยนะครับที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านนะวันนี้มาปากันแหมแล้วนะครับผมกับรายการที่มีชื่อว่า เดอะกามเวอร์ ครับวันนี้พบกับว่าเช่นเคยฮะตี๋นะครับผมถ้าชอบรายการแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งเพื่อไม่พลาดอะไร อี พี ต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ได้มาพบกับหญิงสาวท่านหนึ่งฮะ ที่เพิ่งเจอกับเขาได้แค่เสี้ยววินาทีแล้วว่าก็ตัดสินใจเอาคนนี้มาออกรายการ เดอะกามเวอร์ เลยคุณผู้หญิงฮะแนะนำตัวเองหน่อยฮะใน ไอ ซี คุณชื่ออะไรครับผม
ชื่อนาเดียค่ะ
ชื่อนาเดียน้องนาเดียอายุเท่าไหร่ใน ไอ ซี
สิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ดมีแต่จะคุกคุกคุกทั้งนั้นเลย น้องนาเดียฮะน้องนาเดียจำได้ไหมว่าครั้งแรกที่น้องนาเดียมาเล่นอ่า GTA เนี่ยกี่เดือนแล้ว
เพิ่งเล่นเมื่อวานค่ะเริ่มเมื่อวาน
ฮะ เมื่อวานเนี้ยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่าบอกนะประเทศนี้ประเทศแรกอะ
ใช่ค่ะ
และอย่าบอกนะว่าอยู่ดีก็มาสอบประเทศนี้เลยอะ
ใช่ค่ะ
จบ จบแล้ว เออหนูเพิ่งรู้จัก GTA เมื่อวานเนี้ยนะหนูรู้จักนาน
รู้จักมาสักพักแล้วค่ะ
รู้จักมาสักพักแล้วรู้จักผ่านอะไรผ่านเพื่อนหรือว่าอะไร
สตรีมเมอร์เหรอคะก็ก็ดู
อ่ะโอเคเดี๋ยวค่อยบอกเดี๋ยวอย่าเพิ่งหยุดเดี๋ยวค่อยบอกตอน โอ ซี โอเคไหมอืม
โอเคค่ะ
โอเคโอ้โหอ่ะตอนนี้ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือยังคะเนี่ย
เออครบแล้วค่ะ
อ่าโอเคก็ประมาณนี้ไม่ต้องถามอะไรเยอะแล้วอ่ะถามหน่อยว่า first impression เป็นไงบ้างได้มาเล่น GTA เนี่ยความรู้สึกหนู
รู้สึกดีค่ะเพราะว่าตอนที่เข้าไปทักคนเขาก็สอนเราเล่นแบบดีมากๆอะค่ะ
อืมสอนเล่นแบบดีมากๆเลยใช่ไหมก็เราก็แบบไม่ค่อยรู้อะไรแต่เขาก็ยังสอนเราถูกต้องไหมไม่มีใครแบบมาทำร้ายเราหรือว่ามาพูดไม่ดีกับเราถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไม่มีค่ะ
อืมอืมอืมแล้วมีแบบมามาอยู่สักหนึ่งวันแล้วมีอะไรที่เรารู้สึกว่าไม่ชอบนะในประเทศนี้แล้วอยากให้ปรับเปลี่ยนอ่ะ
ยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มีเลยเนาะก็ต้องดูดูกันไปแล้วกันนะโอเคไหม น้องนาเดียฮะอ่ะช่วยแนะนำตัวเองหน่อย โอ ซี ชื่ออะไร
โอซีชื่ออ้อมค่ะ
ชื่อออมอายุเท่าไหร่ฮะ
ใช่ค่ะ
น้อง
สิบเจ็ดค่ะ
โอ้ สิบเจ็ดคุกคุกคุก อ่ะน้องอ้อมน้องหนูอายุสิบเจ็ดหนูเรียนอยู่มห้าอยู่เรียนอะไรลูก
ตอนนี้เรียนปวช
เรียนปวช
บัญชีค่ะ
เรียนบัญชีปวชที่ที่ไหนที่ไหนเรียนที่ไหน
ใช่ค่ะ อ่า ไอ อาร์ พี ซี ค่ะ
ไอ อาร์ พี ซี คืออะไรฮะ
เป็นวิทยาลัยของโรงงาน ไอ อาร์ พี ซี ที อะค่ะ
มันมันเกี่ยวกับอะไรพออธิบายได้ไหม
เป็นวิทยาลัยของเด็กสายอาชีพปกติอะค่ะ แต่แค่เป็นของโรงงาน
อืม อ๋อของโรงงานก็คือแบบมีฝึกงานในโรงงานนั้นได้เลยมีรายได้ได้เลยอ่าเพราะอะไรหนูถึงเรียนที่นี่ทำไมหนูไม่เรียนมัธยมเหมือนเด็กทั่วไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จริงๆหนูเรียนมัธยมค่ะ แต่ด้วยความที่ที่บ้านอยากให้เรียนหนูก็เลยย้ายมาเรียนที่เนี่ยค่ะ
อืมแล้วเป็นไงเราชอบไหม
ก็โอเคค่ะ สังคมก็ต่างกันเยอะมาก
เยอะมากๆเหรอมันเป็นต่างกันยังไงเพราะว่าเด็กปกติมันก็จะเป็นแบบเด็กตัวน้อยๆเรียนกันแล้วแล้วของหนูว่ามันเรียนแบบไหน
ๆอืมมาเรียนไปทางของมหาลัยค่ะ แล้วก็เด็กที่นั่นดู
ของมหาลัยเลยเหรอ
ดูโตกว่า
โอ้โห
เด็กมปลายมาก
และอายุเท่ากันไหมแต่อายุเท่ากันเหรอ
ๆ ใช่ค่ะ
แต่เขาแค่เขาเขาดูโตกว่าเด็กมปลายทั่วไป
ใช่ค่ะเขาดูเขาดูโตกว่าใช่ค่ะ
อืมแล้วหนูหนูแล้วหนูปรับตัวยังไงอะ
ใช้ชีวิตแบบว่าคล้ายๆกับพวกเขาแบบพยายามไม่ให้ตัวเองเป็นคนแบบว่าแตกแยกอะค่ะ
อื มมันเรียนยากไหม
เราก็เป็น เรียนไม่ยากค่ะก็ง่าย
ก็คือเอาง่ายๆคือเขาเขารองรับเลยปะเขาแบบถ้าเราจบมาเขารับเข้าทำงานเลยปะหรือว่ายังไง
แล้วแต่เด็กแต่ละคนค่ะ
อืมแล้วแต่บางคนก็อาจจะไปเรียนต่อใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ส่วนมากเขาจะติดต่อให้กลับมาทำงานนะคะ
อืม อืมติดต่อให้กลับมาทำงานน้องอ้อมครับตอนนี้น้องอ้อมอยากรู้อยากทราบว่าพื้นเพแล้วน้องอ้อมเป็นคนจังหวัดอะไร
จังหวัดระยองค่ะ
อยู่ระยองเออคือระยองอุตสาหกรรมเยอะมากจริงๆเยอะมาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็คือพ่อแม่ก็เป็นคนระยองปะ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วน้องอ้อมมีพี่น้องไหม
มีค่ะมีพี่ชายคนหนึ่ง
มีพี่ชายคนนึงก็อยู่กันแค่สองคนถูกต้องไหมมีพี่น้องอ่าผู้พี่ชายอายุเท่าไหร่
ใช่ค่ะ แต่ปีนี้น่าจะประมาณยี่สิบห้า
อ๋อก็ห่างกันไม่มากก็ห่างกันไม่มากอ่าแล้ว ขอยิงตรงเลยนะเพราะว่าอยากรู้จักว่าน้องอ้อมนะตอนเนี้ยน้องอ้อมมีสถานะตอนเนี้ยโสดหรือมีแฟนแล้ว
โสดค่ะ
โสดสนิทปะ
สนิทค่ะ
อุ้ยไม่มีคนคุยเลยเหรอ
ไม่มีค่ะ
อุ้ยโอ้โห อ่ะน้องอ้อมฮะเพราะอะไรหนูถึงไม่มีแฟนเพราะด้วยสังคมปะที่อยู่ตอนนั้นปะ
อืมไม่อะค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าเคยเจอแบบความรักที่มันแบบไม่ดีมาหรือแบบก็เลยทำให้
มันเป็นยังไงเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหม
มันไม่เชิงว่าไม่ดีค่ะแต่แค่ครอบครัวของเขากับของหนูมันเข้ากันไม่ได้อะค่ะ
เพราะว่าแบบมันคนลายนี่กันเหรอหรือว่ายังไง
เหมือนเขาไม่ไม่ได้ชอบในตัวหนูอะค่ะเขาก็เลยแบบปลีกออกหนูก็เลย
บาง โอ้โห
ไม่ได้มีความรักตั้งแต่นั้นน่ะค่ะเพราะว่า
อ๋อก็คือผู้ชายอ่ะเรารักกับผู้ชายแหละแต่คือครอบครัวเขากีดกันว่างั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
เพราะอะไรอ่ะทำไมถึงครอบครัวถึงกีดกันอ่ะ
หนูไม่ทราบค่ะ
โอ้ ก็ก็เลยแบบไม่ได้คบกับใครเลยแล้วก็ไม่ได้อยากมีแฟนเลยด้วยถูกต้องไหม
ใช่ค่ะเพราะว่ามันใช่ค่ะ
มันเลยเป็นปมปะ อืมอ่าแล้วแล้วแล้วตอนนี้ไม่มีแฟนมากี่ปีละ
จะสองปีแล้วค่ะ
จะสองปีแล้วจะสองปีแล้วแล้วถามนิดนึงว่าหนูใช้ชีวิตยังไงอะก็คือพ่อแม่ไปส่งไปเรียนงี้เหรอ
ไปเองค่ะนั่งรถไปเอง
อ่าไปเองแล้วกลับมาอยู่กับพ่อแม่ไม่ได้อยู่คนเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะพ่อแม่ไม่ให้อยู่คนเดียว
อืม อืมจะอยากอยู่หออยู่อะถูกต้องไหม
ใช่ใช่ค่ะ
อืมอารมณ์อารมณ์อารมณ์วัยรุ่นไงอยากอยู่หออยากลองใช้ชีวิตคนเดียวดูว่าเป็นยังไง เคยเป็นนะเคยเป็นเคยเป็นอยู่
ค่ะ
อ่าอ่าอ่าและณณณตอนนี้ก็ยังไม่มีแฟนด้วย และถ้าอ่ะมาคำถามที่ค้างไว้ติดตามสตรีมเมอร์ในท่านไหนถ้าถึงได้รู้จักประเทศนี้
ใช่ค่ะ จริงๆติดตามหลายคนค่ะอาตี๋ก็ติดตามค่ะ
เอาเอาโอเคครับอ่าแล้วส่วนที่เราชอบเลยคนที่เราชอบคนที่หนูชอบ
จริงๆไม่ได้มีใครชอบเป็นพิเศษแต่ก็ติดตามหลายๆคนก็ดูดูไปเรื่อยๆอะค่ะใช่ค่ะ
ดูดูไปเรื่อยอื มก็เลยตัดสินใจมาเล่นประเทศนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคครับขอบคุณมากนะณตอนเนี้ยน้องน้องอ้อมเนี่ยเปิดใจรับใครเข้ามาไหมถ้ามีคนมาจีบ
จริงๆก็เปิดค่ะไม่เคยปิดแต่แค่บางทีมันมันไปด้วยกันไม่ได้อะค่ะ
มันไปด้วยกันไม่ได้แต่ถ้ามีคนมาจีบแล้วคนที่ใช่จริงก็พร้อมที่จะเปิดใจถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
อืมพร้อมที่จะมีแฟนเช่นเดียวกันอ่ะขอท้ามอีกนิดนึงว่าสเปคในความคิดของหนูเนี่ยหนูชอบคนแบบไหนเอา physical อ่ะภายนอก
จริงๆภายนอกหนูไม่ได้จำกัดอะค่ะ
ไม่จำกัด ชอบผู้ชายสูงไหม
แค่ ก็สูงก็ดีค่ะ
หรือหนูสูงหนูสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบ
แล้วชอบผู้ชายร้อยสิบเอ็ดมาจีบเลยได้ไหม
ก็ได้ค่ะสูงกว่าหนู <chuckles>
ก็เอาร้อยอ่ะร้อยหกสิบจุดห้าเนี่ยได้ไหม
จริงๆก็ได้หมดอะค่ะหนูแบบไม่ได้มีฟิกไว้ว่าต้องเท่านี้เท่านี้
ได้หมด อ๋อสักสิบเซนเนี่ยมาจีบได้ไหม
<chuckles>
เอ้าหนูบอกไม่ได้ fix ไงเขาอาจจะแบบเกิดมาตัวตัวตัวเท่ามดอย่างเงี้ยได้ไหมพอได้เหรอ
มันมีด้วยเหรอคะ
เออต่อต่อมีอะไรอีกชอบขาวหรือเข้ม
จริงๆได้หมดหนูไม่ได้ฟิกว่าต้องขาวหรือเข้มเพราะว่าด้วยตัวหนูก็ไม่ได้เป็นคนขาวอยู่แล้วอะค่ะ
อืมอืมก็ได้หมดไม่ก็ไม่ได้ติดอะไรเหมือนกัน และอ่ะหนูมีเอาเอาแบบคนที่หนูชื่นชอบเห็นแล้วแบบรู้สึกว่าปลื้มเลยอ่ะมีไหม
ใช่ค่ะ
จะได้จับถูกดาราศิลปินนักร้อง
อืม ไม่ <chuckles> ไม่มีเลยอะค่ะ
ไม่มีเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห ก็ถือว่าเดายากนะสเปกอะ อ่ะมาด้านอุปลักษณ์นิสัยเหมือนกันมา อุปลักษณ์นิสัยชอบคนนิสัยแบบไหนดีกว่าอันนี้พอจะไปได้สุดแล้วอะ
ก็ ถ้าสำหรับหนูเขาแค่ดีกับหนูก็ก็พอแล้วอะค่ะ
แค่ดีกับหนู
เข้ากับครอบ เข้ากับครอบครัวหนูได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็โอเคแล้ว
ครอบครัวหนูโหดไหม ห่วงหนูไหม
โอ้ยมาค่อนข้างนิดนึง
โอ้ยไม่แค่พี่ได้ยินคำว่าโอยมาเนี่ยพี่รู้ละ อย่าใช้คำว่าค่อนข้างนิดนึงเขาใช้คำว่าจัดเลยก็ว่าได้
ค่ะใช่ประมาณนั้นค่ะใช่ค่ะ
อืมแล้วคือเขาห่วงยังไงอะ
ต้องเราต้องอยู่ในขอบเขตที่เขาแบบ
ในขอบเขต
ต้องการอะค่ะ
อ่าอ่าเพราะว่าหนูยังเด็กอยู่ด้วยยังไม่บรรลุนิติภาวะด้วยเขาเลยต้องเป็นห่วงอืม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมมันก็ไม่แปลกไม่แปลกนะที่พ่อแม่จะเป็นห่วงอ่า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 เข้าใจพอเข้าใจได้ก็เลยเป็นเป็นข้อข้อหลักๆข้อหนึ่งที่ทำให้หนูไม่อยากมีแฟนด้วยเพราะว่าพ่อแม่ด้วยถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
อืมกลัวว่าเขาเป็นห่วงกลัวนู่นนี่นั่นใช่ไหมกลัวเออ
ใช่ใช่ค่ะ
อืมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ลืมไปฮะลืมคิดไปว่าน้องเขาเพิ่งสิบเจ็ดอย่าคิดอะไรมากกว่าสิบเจ็ดเพราะว่าน้องเขาก็จะต้องเรียน ต้องหาความรู้ไปเป็นช่วงนี้ก็ต้องหาความรู้ส่วนแฟนอ่ะ ก็ เด็กอ่ะอาจจะมีมากก็แต่น้องเขาไม่มีเลยก็คือไม่มีเลยจริงๆน้องเขาก็เรียนอย่างเดียวก็อยากให้ประมาณนี้ ใช่ไหม
ค่ะ
อืม แล้วมีอะไรอีกอ่า นิสัย ชอบคนนิสัยยังไงอีก
นิสัยเหรอคะ
ใช่นอกจากเข้ากับครอบครัวเราได้แล้วอะ
อืม
ชอบคนอายุมากกว่าหรือ
ก็คงเป็นคน
น้อยกว่า
จริงๆมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ได้ค่ะแค่มีความเป็นผู้นำ
ผู้นำสักสักสามขวบไปได้ไหม แบบมาจีบหนูแล้วแบบชอบเดินชอบเดินนำหน้าหนูแล้วเป็นผู้นำอย่างเงี้ยแล้วหนูก็แบบได้ไหมไปจีบแบบเพ่เพ่ ขอตั้งหน่อยอะไรเงี้ยได้ไหม
ได้มั้งคะ <chuckles> ถ้าถ้าน้อยกว่าก็คงจะแบบไม่น้อยกว่าปีสองปีอะค่ะ
อืมแต่ถ้ามากกว่าอย่าง
มากกว่าก็คงไม่ไม่ไม่เกินห้าหกปีประมาณนั้น
ยี่ ยี่ ไม่เกินห้าหกปีแล้ว ชอบสายเปย์ไหม
อืม สิก็ก็ดีนะคะก็ดี
แบบ ก็ดีก็ดีแบบเด็กๆเนาะอยากได้ของเยอะก็อยากได้เสื้อผ้าแบบซื้อให้หน่อยอะไรอย่างงี้ให้หน่อยใช่ไหมเออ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 
<chuckles> ประมาณนั้นค่ะ
อืม มีอีกไหม
ไม่มีอะค่ะหนู
ชอบ เป็นผู้ใหญ่เสร็จแล้ว หนูคิดว่าตัวหนูเองอะมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างเอาข้อเสียก่อน
ข้อเสียอาจจะเป็นคนที่แบบว่าหนูเป็นคนที่แบบเวลาเป็นอะไรก็ไม่พูดเงียบเงียบตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ชอบเก็บชอบเก็บความรู้สึก
ใช่ค่ะ
ไม่บอกใครอ่ะมีอะไรอีก ข้อเสียงี่เง่าเงี่ยวไหม
งี่เง่างี่เง่ามีบ้างค่ะ
เอาแต่ใจไหมน้อยแต่ใจไหม
ไม่ไม่ค่ะไม่
มีเหตุผลไหมหนูมีเหตุผลไหม
หนูเป็นมีเหตุผลค่ะ
หนูมีเหตุผล แล้วหนูอะไรอีก
ถ้าเป็นข้อเสียที่หนูสังเกตเลยหนูคงไม่ชอบที่ตัวเองเป็นคนที่แบบเป็นคนที่ ไม่พูด
<laughs> ไม่พูดอ่าจริงๆเป็นคนพูดน้อยแล้วข้อดีอ่ะหนูมีข้อดีอะไรบ้าง
หนูไม่รู้ตัวเองว่าหนูมีข้อดีอะไร
อ่ะอ่า
เพราะหนูไม่เคยสังเกตตัวเอง
หนูมีเหตุผลไงก็หนูมีเหตุผลไงเนี่ยคือข้อดีไม่งี่เง่าไงหนูไม่งี่เง่าหนูไม่ค่อยเอาแต่ใจอาจจะมีบ้างหนูขี้หึงขี้หวงไหม
อ่า ค่ะ
ถ้าหนูมีแฟน
ไม่ค่ะไม่ไม่
ก็คือแฟนอยากจะไปเที่ยวกับเพื่อนก็ไปได้เลยเต็มที่
หนูเป็นคนที่ว่าถ้าเกิด ถ้าถ้าเกิดจะมีคนอื่น
อืม
ถ้าหนูจับได้คือหนูเลิกเลย
อ๋อก็คือเลิกเลย เนาะก็คือไม่อยากจะจมปักอะไรอย่างนั้นไม่อยากได้เจออะไรสิ่งแย่ๆอืมก็ดีนะเพราะด้วยความที่หนูอายุน้อยด้วยหนูมีหนูยังต้องเจออะไรอีกเยอะมากเลยในชีวิต
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจจะเจอภายในปีเดียวที่แบบเยอะอะไรหรือว่าอะไรเงี้ยมันมีจังหวะอะไรเยอะมากๆเลยก็
ค่ะ
หนูก็ไม่อยากจะแบบจมปักอะไรอย่างนี้ใช่ไหมกับคนที่มันไม่ดีอืมอืมยังมีโอกาสได้เจอคนอีกเยอะอืมอืมอืม
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วถ้าถ้าปกติแล้วอะถ้าหนูเป็นคนไม่ค่อยพูดถ้าหนูมีแฟนหนูจะเป็นคนขี้อ้อนไหม
<chuckles> อ่อนค่ะ
อ้อนใช่เหรออ้อนเหรอ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
นึกภาพไม่ออก
หนูพูดเยอะกับคนหนูเป็นคนพูดเยอะกับแฟนอะ
กับแฟนเหรออ่ะลอง
กับคนที่แบบสนิทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สมมุติได้ไหมลองจำลองสถานการณ์ไหนๆก็หนูก็อยากหาสังคมใหม่อ่ะคิดซะว่า jak คือแฟนหนู หนูจะ
ครับผม
หนูจะพูดกับ jak ว่ายังไงลองอ้อนให้ดูหน่อย
พี่ทำอะไรอ่ะ
อะไรคะ
ทำอะไรอยู่คะ
อืม
เอ่อเพิ่งกินข้าวเสร็จครับ
อืม
กินข้าวกับอะไรอ่ะ อร่อยหรือเปล่า
กินกะเพราหมูสับครับวันนี้
ชอบกินกะเพราหมูสับเหรอ
ชอบกินกะเพราหนูไหมอะเอาอย่างเงี้ย
เอ่อชอบกินทุกอย่างแล้วถ้ามีหนูอะ ถ้ามีหนูไปกินด้วยอะ
ว้า วจะต้องเขินไหมเนี่ย
<laughs> หนูต้องอ้อนเขาดิไม่ใช่ให้ jak อ้อน
<laughs>
นี่ก็ใช่ไง
เออ อ๋อหนูต้องเขินแบบเนี้ยอ่ะมีอะไรอีกไหม
อืมประมาณนั้นก็ได้ค่ะหนู
ประมาณนี้ไม่รู้จะพูดอะไรมากกว่านี้แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
jak บ้านว่างปะ
เอาว่างครับช่วงนี้ว่าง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 
เอาว่างอ๋อว่างก็ดีแล้วครับก็ดีแล้วว่างก็ดีแล้วมาถามไปก็ได้
หาคนช่วยผ่อนอยู่ดีแล้วไม่มีเลย
อ่ะก็ประมาณนี้ก็วันนี้ได้ ไอ้ jak
<laughs>
แจ็ค ก็ประมาณนี้
ถามเร็วเขาไปดูก็อดซิลล่ามายัง
หนูก็หนูก็ดูหนูดูกอซิลล่ามาหรือยัง
ยังค่ะยังไม่ได้ไปดู
ยังไม่อะไรดีแล้วครับอย่าไปดูเลยครับอย่าไปดู
นี่เดี๋ยว
หนูรู้ไหมว่ากอซิลล่าเวลาร้องมันร้องไง มันจะร้องอย่างไอ้ไอ้สัตว์นรกนี่ร้องอะหนูฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราเนี่ยเดี๋ยวลองไปดูดูไม่ต้องไม่เชื่อ
ถึงช่วงสุดท้ายแล้วกันน้องอ้อมครับคุณจะแจกวาร์ปให้เราหรือไม่
ค่ะ
วาร์ปหรือไม่วาร์ปครับผม
วาบค่ะ
เฮ้ย
เอ้ย
อุ้ยอันนี้ตกใจจริงโอ้โห อ่าอ่าอาจจะแจกเป็นอะไรจะแจกเป็นอะไรหรือจะแจกเป็นอะไร
ไอจีค่ะ
ไอ จี ปิดไปเบ็ดปะเนี่ย
ฮะ
ฮะ ปิดเลยเห็นปะเนี่ยหนูจะให้ดูอะไรอ่ะหนูจะให้ดูอะไร
เอาเฟซให้ดูเฟซก็
เออตรงนี้สิวะให้ดูเฟซอ่ะเตรียมพิมพ์
N A
N A N A อ่ะ
บอก C H A N
C H A N อะไรอีก
C H A R O E N S R I
โอ้โหไม่อันนี้คือณ
เป็นณจันเจริญเจริญศรี
นะจันเจริญศรีไปกดติดตามน้องเขาได้แต่อย่าลืมว่าน้องเขาเพิ่งสิบเจ็ดอย่าไปอะไรมากมายโอเคไหมไปดูอย่างเดียวพอหรือไปกดติดตามแล้วก็ชอบน้องเขาที่สไตล์การพูดน้องเขาก็ค่อยพูดอะไรประมาณเนี้ยเออ สุดท้ายนี้ก็ประมาณนี้ฮะใครชอบรายการแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพจน้องแจ็คกี้ด้วยนะครับผมและเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะฮะส่วน อี พี นี้ก็เพียงแต่พอเท่านี้พวกเราสามคนขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ